คุณผู้ชมครับปรางทองเนี่ยทำกับเหมือนแพรเกินไปหรือเปล่าขณะที่เก่งกาจนะครับเดี๋ยวแขนหักใส่เฟือกคอไปอีกแล้วช่วงท้ายจะยิงตัวเองจริงหรอใครบอกครับหรือน่าจะมีต้นเรื่องจากไหนเดี๋ยวมาดูกันแต่ที่แน่ๆเลยนะครับในห้วงเวลานี้เก่งกาจจะยิ่งต่อต้านแม่ปรางทองอย่างหนักเก่งกาจเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ดินว่าน่าสงสารที่สุดคนหนึ่งเลยนะและถ้าสังเกตดูนะครับรอยยิ้มความสดใสร่าเริงมันได้หายไปจากเก่งกาจหลังจากถูกเหมือนแพรหลอกยิ่งช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวพอเขารู้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยพี่แพรที่เขารักในเชิงชู้สาวเนี่ยไม่ได้คิดแบบเดียวกับที่เขาคิดเลยนะครับไม่ได้รู้สึกด้วยแต่เก่งกาจเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในเกมการแก้แค้นของเหมือนแพรมันจะเป็นวันที่เก่งกาจเสียใจหนักมากที่สุดวันหนึ่งเลยนะครับคือเสียใจที่ผู้หญิงที่ตัวเองรักน่าจะเป็นรักแรกด้วยเพราะว่าแม่พาผู้หญิงมาหลายคนก็ไม่ได้สนใจนะครับหลอกซะงั้นน่ะ ไหนจะเอ้ยแม่ปรางเคยเตือนแล้วอาพีก็เคยเตือนเขาไม่ได้เชื่อฟังเลยหรือว่าเสียใจหนักและน่าเป็นห่วงมากแต่ถามว่าเขาจะตายไหมดินยังขอให้น้ำหนักไปตามการวิเคราะห์เจาะลึกในครั้งก่อนนะครับก็คือมองว่าเก่งกาจนะน่าจะบาดเจ็บเปอร์เซ็นต์มากกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตายนะก็ยังมีเปอร์เซ็นต์นี้อยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามภาพที่มีการเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็คือเก่งกาจเนี่ยครับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็วจนประสบอุบัติเหตุนะครับและถ้าดินให้น้ำหนักไว้ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือการบาดเจ็บและเดี๋ยวก็หายแหละก็น่าจะเป็นที่มาของภาพนี้ก็คือเก่งกาจเนี่ยต้องพักรักษาตัวแขนหัก ใส่เฝือกด้วยนะครับส่วนเรื่องที่เก่งกาจยิงตัวเองหรือว่าถ้าได้ยินว่าตอนจบของละครแค้นเนี่ยเก่งกาจจะตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการยิงน่าจะไม่ใช่จากละครแค้นในช่วงเวลานี้นะครับเพราะไม่มีใครสามารถนำบทละครโทรทัศน์มาเปิดเผยได้ก่อนบอกล่วงหน้ายืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นแบบนี้จุดพีคตอนจบยังไงไม่มีใครสามารถทำได้นะครับเพราะว่ามันเป็นความลับฉะนั้นจุดนี้เรายังคงต้องลุ้นกันต่อไปแต่ว่าจุดเริ่มต้นของประเด็นที่มีการพูดถึงกันไปก่อนว่าเก่งกาจตอนจบน่าจะยิงตัวเองตายเนี่ยหรือที่หลายคนสอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าดินว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องพรหมจารีสีดำมากกว่าครับเนื่องจากละครแค้นเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็มีการดัดแปลงมาจากเค้าโครงบทประพันธ์พรหมจารีสีดำของชลาลัยนะครับคุณผู้ชมยกตัวอย่างภาพยนตร์พรหมจารีสีดำพศสองพันห้าร้อยสามสิบหรือว่าสามสิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจุดพีคของเก่งกาจซึ่งรักเหมือนแพรเหมือนกันนะครับในตอนนั้นแต่ว่ามารู้ที่หลังว่าเหมือนแพรเนี่ยไม่ได้รักเหมือนแพรก็เลยไปขอโทษนะครับแล้วว่าขอกลับมาเริ่มใหม่ขอเป็นแบบพี่น้องก็แล้วกัน แต่เก่งกาจไม่โอเคครับคุณผู้ชมยิ่งมารู้ว่าเหมือนแพรเนี่ยจะไปแต่งงานกับโพไข่ก็เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการยิงตัวเอง ยิงต่อหน้าปรางทองเหมือนแพรแล้วก็พิธานซึ่งเหมือนแพรเนี่ยก็เสียใจหนักมากเพราะว่าคิดว่าเออเขาเป็นต้นเหตุเต็มๆเลยแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีสาเหตุอื่นๆอีกนะครับเช่นในช่วงเวลานั้นเนี่ยเก่งกาจนอกจากจะเสียใจเขาก็กินยากล่อมประสาทมากเกินไปจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ขาดสติด้วยครับคุณผู้ชม ฉะนั้นถ้ามองดูนะครับจริงแล้วพรหมจารีสีดำกับละครแค้นเนี่ยมันก็มีจุดที่มีความคล้าย แต่ก็มีจุดที่แตกต่างกันค่อนข้างมากเหลือเกิน จนบางจุดเนี่ยค่อนข้างมาคนละเส้นเลยด้วยซ้ำไป จริงๆมองว่าด้วยความที่หูนี่ผ่านกันมา สามสิบ กว่าปีแล้ว ต่อให้ได้รับแรงบันดาลใจเขาโครงมามีการดัดแปลงอย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมจริงๆมองว่าในเวอร์ชันนี้ด้วยการเล่าเรื่องที่ดำเนินอยู่อ่ะไม่น่าจะไปถึงจุดที่เก่งกาจจะตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการยิงตัวเองครับคือดิมองว่าตัวละครเก่งกาจอ่ะไม่สมควรตายคือเขาน่าสงสารมากที่โดนเหมือนแพรหลอกใช้อย่างที่บอกครับเหมือนแพรจำไม่ได้จริงๆหรอว่าไอ้การโดนหลอกอ่ะมันมันเจ็บยังไงหรืออาจจะเป็นเพราะว่าความแค้นมันมันบังตาอยู่ก็ได้ครับจนอาจจะไม่ได้คิดว่าเหมือนแพรเป็นต้นเหตุในการพรากความน่ารักความสดใสรอยยิ้มที่ดีที่บริสุทธิ์มากๆของเก่งกาจไปแล้วอ่ะคือถ้าเกิดเขาตายเพราะเหตุนี้นะมันแบบนึกว่าใจร้ายมากเลยนะคือถ้าเกิดเก่งกาจยังมีชีวิตอยู่ต่ออาจจะแค่ประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บนะครับมีต้นเหตุมาจากเรื่องนี้ เรายังจะได้เห็นการลุกขึ้นมาสู้หรือว่าเขาจะดำเนินชีวิตต่อไปมันอาจจะเป็นแบบพลังบวกให้กับผู้ชมก็ได้เหมือนครั้งหนึ่งอ่ะ เรายังเคยเห็นเลยว่าเหมือนแพรโดนหลอกหนักหน่วงทรัพย์สินคนรักพ่อแม่จากไปนู่นนี่นั่น เออมันยากขนาดไหนในการที่จะลุกขึ้นมาสู้กว่าจะกลับมาจนถึงวันนี้ได้ครับคุณผู้ชม คือถ้าเก่งกาจยังมีชีวิตอยู่นินว่าเราอาจจะเห็นการห้ามปราม อาจจะเห็นการพลิก ความแค้นบางอย่างก็ได้ด้วยความที่ตัวเก่งกาจเขาเนื้อแท้เขาเป็นคนดีเขาเป็นเด็กที่มีพลังบวกในตัวเองอยู่แล้วครับแต่ถ้าเก่งกาจตายไปอ่ะดินมองว่าโหมันยิ่งแบบ จะยิ่งหนักหน่วงยิ่งพีคเลยนะด้วยความที่ว่าคุณผู้ชมจำได้ไหม แค่เหมือนแพรเจอกับเก่งกาจแล้วปรางทองรู้อ่ะยังไปแสดงตัวไปขู่แล้วยิ่งวันนี้ล่าสุดนะครับมีการปิดไฟแล้วก็ทำร้ายในวันที่เก่งกาจพาเหมือนแพรมาเปิดตัว จึงแบบโหนี่ถ้าเกิดว่าลูกชายคนเดียวของปรางทองที่มองว่าเป็นสมบัติมองว่าเป็น สิ่งเดียวในชีวิตอะที่รักที่สุดอะคุณผู้ชม ต้องตายไปอะ นี่ว่ามันจะแบบพีคมากๆแน่ๆครับดิเลยมองว่าการมีอยู่ของตัวละครเก่งกาจเนี่ยน่าจะเป็นผลดีมากกว่าที่เขาจะตายไปแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับคุณผู้ชมลุ้นไปด้วยกันสรุปจากการวิเคราะห์เจาะลึกในช่วงเวลานี้นะครับเก่งกาจไม่ตายครับคุณผู้ชมและสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูต่อไปก็คือเหมือนแพรนะครับหลังจากพ่ายให้กับปรางทองที่คิดว่าตัวเองเนี่ย มีเก่งกาจอยู่เหนือกว่าแต่ก็ดันไปโดนทำร้ายและหลังจากนี้นะครับจะลุกขึ้นมาสู้แบบจัดเต็มคาราเบลเลยเนี่ยจะเป็นยังไง เรื่องหุ้นอีกที่พยายามจะซื้อมานะครับจะได้หรือเปล่าขณะที่พิธานะครับก็จะเดินหน้าตรวจสอบจับโป๊ะปรางทองนะครับในเรื่องที่ในอดีตเนี่ยทำอะไรกับเหมือนแพรเอาไว้มันจะเป็นอย่างที่เหมือนแพรพูดเอาไว้ไหม ที่ตัวเองเนี่ยโดนหลอกนะครับให้ขายทรัพย์สินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านหุ้นขายต่ำกว่าราคาปกติอีกนะครับและยังต้องตรวจสอบด้วยว่าไอ้ที่ปรางทองบอกเนี่ยว่าจริงแผนทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนของอันนบพี่ชายของตัวเองเนี่ยนะครับซึ่งเขาก็ไม่เชื่อหรอกเนี่ย มันจะไปถึงจุดที่จับโป๊ะได้ตรงไหนอย่างไรที่สำคัญเลยนะครับปริศนาเรื่องครอบครัวของเหมือนแพรเนี่ยที่ตอนนี้ปรางทองเริ่มที่จะหลุดหลุดออกมาบ้างแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมกดติดตามกับบินได้นะครับทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับครั้งหน้าเรามาขยี้นะครับจับโป๊ะปรางทองกันนะครับและดินชวนลุ้นติดตามไปด้วยกันนะครับดูสดละครแค้นทุกคืนวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องสามกดสามสิบสามนะครับและคุณผู้ชมยังสามารถดูละครแค้นย้อนหลังได้ทุกตอนผ่านทางแอปพลิเคชัน สาม plus นะครับคืนนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับพบกันคราวหน้าสวัสดีครับ